สวัสดีครับ ก็จะมีข้อสงสัยนะครับว่าเมื่อดูจาก การฝึกดาบแล้วเนี่ยในการฝึกไอคิโดจำเป็นจะต้องฝึกโดยใช้ขวานนำเพียงอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วในการฝึกไอคิโดเนี่ยก็ฝึกได้ทั้งขวานำแล้วก็ซ้ายนำนะครับ การฝึกดาบก็จะใช้ข้างขวานำนะครับ พอมาฝึกโจ้เราก็จะใช้ข้างซ้ายนำนะครับ ถัดไปก็จะเปรียบเทียบ ทั้งสองลักษณะให้ดูครับผม อันแรกนะครับก็เป็นดาบโดยทำ migi hanmi ออกทางด้านขวานะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นโจ้จะเห็นได้ว่าเอ่อก็จะเป็นข้างซ้ายนำนะครับ แล้วพอออกก็จะออกเป็นฮิดาริโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ฮับ ครับ ก็เป็นดาบ migi hanmi โดยออกด้านซ้ายนะครับ ฮับ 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 ต่อไปก็เป็นฮิดารินะครับ ฮับ ครับเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นไปนะครับก็ยังเป็น migi hanmi อยู่นะครับ เอ่อก็จะแก้เป็น hidari hanmi ครับ ฮับ ฮับ ครับก็จะเห็นได้นะครับว่าในการฝึกไอคิโดเนี่ยก็จะมีการฝึกทั้งที่เป็นขวานำแล้วก็ซ้ายนำนะครับ ซึ่งสามารถจะใช้การ์ดไหนก็ได้นะครับ ตามแต่สถานการณ์ที่ ทำนะครับ